ส่วนกรณีป้ายสถานีกลางบางซื่อ ที่คณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยได้สรุปผลและมีข้อเสนอแนะออกมาล่าสุด อาจารย์สามารถราชพลสิทธิ์ฮะ ดร.สามารถราชพลสิทธิ์ ป้าย33ล้านบทเรียนราคาแพง นะฮะอาจารย์สามารถได้โพสต์เฟซบุ๊กนะ ข้อกังขาป้าย33ล้าน ชี้ให้เราเห็นว่าแม้โครงการขนาดเล็กก็อาจมีเงินรั่วไหล แล้วโครงการขนาดใหญ่ซึ่งยากที่จะตรวจสอบ จะไม่มีเงินรั่วไหลหรือนะ ประการที่หนึ่ง อาจารย์สามารถว่าบทเรียนที่เราควรจะได้จากกรณีนี้คือ การรถไฟเนี่ยควรขอพระราชทานชื่อสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งเป็นศูนย์กลางขนส่งทางรางของประเทศเป็นสถานีรถไฟใหญ่ที่สุดในอาเซียน ก่อนดำเนินการก่อสร้างเพื่อลดค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อน อันนี้คือบทเรียนที่หนึ่ง บทเรียนที่สองคือ แม้ผลการตรวจสอบของคณะกรรมการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงการก่อสร้างในโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟ คณะกรรมการที่ชี้แจงวันก่อนนะ ที่รอง ปลัดคมนาคมเนี่ยเป็นประธานเนี่ย คณะกรรมการไม่ได้ชี้ชัด ว่าการเปลี่ยนป้ายชื่อมีราคาแพง แต่อาจารย์สามารถบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตได้ว่า ถ้าราคาไม่แพงเนี่ย คณะกรรมการคงไม่เสนอแนะให้ทบทวนราคากลาง และวิธีการประมูล ซึ่งเห็นด้วยกับข้อเสนอคณะกรรมการนะ เพราะคณะกรรมการเนี่ยเขาไม่ได้ชี้ว่าใครผิดใครถูกแต่เขาบอกว่า ให้ทบทวนราคากลางและวิธีการประมูลอาจารย์สามารถเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะ แต่เป็นที่กังขาว่าทำไมรฟท.เนี่ย ไม่เอาแนวทางตามข้อเสนอของคณะกรรมการเนี่ยไปใช้ตั้งแต่การคิดราคากลางครั้งแรกเมื่อ7 ธันวาคม 65 ทำไม นะ อันนี้คือคำถามจากอาจารย์สามารถเพิ่มเติมนะปัญหาราคากลางที่ถูกกล่าวหาว่าแพงเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก แล้วก็ประการที่3อาจารย์สามารถบอกว่าการเปลี่ยนป้ายชื่อโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการเล็กนะแต่สำคัญ โครงการเล็กใช้งบประมาณต่ำการก่อสร้างไม่ซับซ้อนคนทั่วไปสามารถรู้สึกได้ว่าราคาถูกหรือแพง มันต่างจากโครงการขนาดใหญ่ ใช้งบสูงก่อสร้างซับซ้อนเช่นโครงการรถไฟฟ้า คนเนี่ยจะไม่สามารถเอาความรู้สึกไปจับได้ว่าถูกหรือแพงเพราะมันมีรายละเอียดเยอะ เพราะฉะนั้นเป็นบทเรียนว่าโครงการเล็กนะ โครงการเล็กมีปัญหาได้มีการรั่วไหลได้แล้วโครงการใหญ่ที่เกิดขึ้นมากมาย จะมั่นใจได้อย่างไรว่าไม่มีนะ เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่อาจารย์สามารถราชพลสิทธิ์สรุปนะ นี่จากกรณีป้าย33ล้าน